ไม่ใช่แก่เพราะ
กินข้าว
ไม่ใช่เฒ่าเพราะ
อยู่นาน
แต่วันนี้เรากินข้าวด้วยและเรา
รู้เรื่องข้าวด้วย
ข้าวไทยวันหน้าจะไปเก็บไว้ที่
ขั้วโลกเหนือ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้กลับมาที่กรมการข้าวอีกครั้งนะครับ มาคุยกับผู้เชี่ยวชาญสมหมาย เรื่อง เอ่อเล็กๆนิดเดียวนะ ว่าข้าว ที่มันมีความไวต่อช่วงแสง เป็นอย่างไรให้ท่านช่วย อธิบาย นะครับ เพื่อเราจะได้เกิดความเข้าใจ เพราะว่า เออ มันมีเรื่องราวหลากหลาย ต้องต้องต้องถามท่านนะฮะข้าวที่ไวต่อช่วงแสงกับข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสง มันต่างกันยังไงครับ
ครับ ข้าวนอกจากจะแบ่งเป็นข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าแล้วเนี่ย ยังมีข้าวที่แบ่งตาม การตอบสนองต่อช่วงแสง คือแสงแสงอาทิตย์เราเนี่ยแหละครับแสงสว่างของเราที่ ที่เราเช้าเราเราเราเห็นแล้วเย็นแล้ว พระอาทิตย์ตกไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพืชหรือข้าวเนี่ยก็มี อิทธิพลนะครับ ต่อการออกดอกขึ้นอยู่กับช่วงแสงด้วย เช่น ในกลุ่มนี้ก็จะมีข้าว ไวต่อช่วงแสงกับไม่ไวต่อช่วงแสง
อืม
ซึ่งเราจะพูดถึงข้าวไวต่อช่วงแสงก็คือข้าวนาปีเราเนี่ยแหละครับ
ข้าวนาปีเป็นข้าวไวต่อช่วงแสง
ข้าวนาปี ครับที่เรียกว่าข้าวนาปีก็คือ ปลูกเมื่อไหร่นะครับไม่ว่าจะปลูกเดือนไหนหรืออะไรยังไงก็ไปเก็บเกี่ยวในเดือน พฤศจิกาหรือธันวาคมของทุกปี เลยเรียกเป็นข้าวนาปีจะมีอายุการเก็บเกี่ยวนาน นะครับ ซึ่งในกลุ่มข้าวไวต่อช่วงแสงนี้ก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนิดนิดหนึ่งคือ
ก็คือ ครับ
ท่านว่าปลูกช่วงไหนเนี่ยก็ต้องไปเกี่ยวพฤศจิกา
ครับ
ปกติข้าวมันก็มีสามเดือนสี่เดือนเท่านั้น
ครับ
แล้วถ้าเกิด <laughs> นาปีมันเริ่มเริ่มเดือนไหนอะสมมตินะ
นาปีนี่ถ้าเราหว่านข้าวแห้งนะครับก็จะเริ่ม หลังสงกรานต์หรือเมษาครับ
อ่ะหลังสงกรานต์อ่ะ
แล้วจะงอกก็คือฝนแรกมาก็เริ่มงอก ก็อาจในช่วงเดือนกรกฎาคม
ครับ
นะครับ หรือสิงหาถ้าปักดำก็ในช่วงสิงหาถ้ามีถ้ามีน้ำ
อืม นั่นคือนาปี
เนี่ย ครับนี่คือนาปี
ไปเกี่ยวพฤศจิกา
ก็เกี่ยวพฤศจิกาของทุกปีพร้อมกัน
อ๋อ
ครับอันนี้คือ อิทธิพลของแสงมี มี อิทธิพลต่อการออกดอก
อืม
ติดผลของข้าว
ครับ
นะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะมีสามกลุ่มก็คือข้าวอายุเบา นะครับแล้วก็ข้าว อายุปานกลาง และข้าวอายุหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวอายุเบาก็คือออกดอกเร็วกว่า
อืม
สุกแก่เร็วกว่า
อืม
นะครับขยับมาก็จะเป็นกลุ่มข้าวอายุปานกลาง ข้าวอายุหนักเนี่ยจะท้ายสุดเลยนะครับ ก็คือข้าวกลุ่มนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของนาลุ่มนะครับ เกษตรกรก็เอาไปปลูกไว้นาลุ่มที่ที่น้ำท่วมถึง พอน้ำลดแล้วเนี่ยฝนหมดแล้วก็จะ เก็บเกี่ยวเหมาะสมพอดีนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นข้าวพื้นแข็งส่วนใหญ่
อืม
อันนี้ก็คือ อิทธิพลของแสงมี มีผลต่อการออกดอกของข้าวนะครับ ก็จะเป็น
ซึ่งชาวนาเขารู้เรื่องนี้ดี
ก็ชาวนาก็ทราบครับ
อืม
ทราบเขาก็เลยเลือกพันธุ์ข้าว ให้เหมาะสมนะครับ ที่สำหรับจะไปปลูกในแต่ละพื้นที่ เช่นนาดอน ฝนหมดเร็วนะครับ น้ำแห้งเร็ว ก็จะปลูกข้าวอายุเบา ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวก่อน ก็เช่นข้าวกขสิบห้า หรือทางอีสานก็จะเรียกว่าข้าวดอ หรือข้าวอะไรต่างๆเนี่ย จะสุกแก่เร็วก่อน
อืม
นะครับ นาพื้นที่ปกติ หรือนากึ่งลุ่มกึ่งดอนเนี่ย ก็จะปลูก พวกข้าวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้า กขหก อย่างเงี้ยฮะ ส่วนนาน้ำลึกเลยเนี่ย จะปลูกข้าวอายุหนัก นะครับ อันนี้เก็บเกี่ยวทีหลังเลย ก็จนถึงธันวาคมหรือปีใหม่ ของทุกปีนะครับ
อืม
อันนี้จะสุกแก่ช้า
อืม
นะครับ อายุหนัก
เอาแล้วทีนี้ มันจะมีที่ชาวนาชอบทำนาปรัง บางคนทำสองครั้ง ก่อนที่นาปีจะมาเนี่ยนะ อย่างเงี้ย แล้วเขาใช้ข้าวประเภทไหนครับ
อ๋อ ข้าวกลุ่มนี้จะเป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง
ไม่ไหว
ซึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ผมได้บอกกล่าวตั้งแต่ต้นว่า กลุ่มนี้ แสงไม่มีอิทธิพลต่อการออกดอกติดผลของข้าว ก็คือ ข้าวกลุ่มนี้จะเป็นข้าวลูกผสม
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการที่ในอดีตที่เรา เรียนรู้แล้วก็มีการผสมพันธุ์ข้าวนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นข้าวไม่ไวต่อแสงก็คือนับอายุของข้าวนะครับ ตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือสี่เดือน
สี่เดือน
ครับ
โอ้เป็นข้าวที่เรา เราดัดแปลงพันธุ์มาแล้ว
ครับ
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องแสงใช้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
วัดอายุเลยว่าเท่านี้เดือน
ครับ
สุก
ปลูกปลูกเมื่อไหร่ก็นับไป
อ๋อ
นับไปเก้าสิบวันอันนี้คือออกดอก นะครับ บวกอีกสามสิบวันอันนั้นคือสุกแก่
อืม อ๋อ
สุกแก่ก็เก็บเกี่ยวได้
อ่า
ครับ
ทีนี้ความต่างกันกับข้าวที่ไวต่อช่วงแสงอันนั้นต้องบอกว่าเป็นข้าวธรรมชาติ
ครับ
ที่มันเป็นของมาอย่างมันอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
อ๋อ ชาวนาเขาก็ก็รู้
รู้ครับ
อืม
ชาวนาทราบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวนาน้ำฝนหรือข้าวนาปีส่วนใหญ่เกษตรกรจะคัดเลือกพันธุ์ ซึ่งเหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
รู้ว่าฝนจะมาช่วงไหน จะปลูกช่วงไหน เก็บเกี่ยวช่วงไหน แล้วมันเหมาะสมตรงไหน
อืม
นะครับ แต่ถ้าเอาพันธุ์ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงภาคกลางเอาไปปลูกบางแห่งก็ฝนก็ยังมีอยู่ ก็เก็บเกี่ยวไม่ได้
อืม
น้ำก็ยังท่วมขังเต็มเต็มทุ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเจอฤดูฝน
อืม
พายุเข้าอะไรช่วงนั้นก็เก็บเกี่ยวไม่ได้
อืม
ผลผลิตก็เสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยปลูกข้าว นาปี นะครับก็ลมหนาวมาก็พอดีก็แห้ง
อืม
ฝนหมดพอดีก็ตากเก็บเกี่ยวตาก
อืม
นะครับ
เนาะ แล้วแล้ว พันธุ์พันธุ์ต่างๆที่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยกรมการข้าวทำขึ้นมาเนี่ยนะ หรือว่าเราไปจ้างให้พี่น้องชาวนาเนี่ยเป็นผู้ปลูกแล้วเรารับซื้อคืน พันธุ์ประเภทนั้น มันเป็นพันธุ์ข้าวนานาปีอย่างนั้นใช่ไหมครับที่ไม่ไวต่อช่วงแสง
อ๋อ มีมีทั้งสองประเภทครับ ทั้งนาปีที่ไวต่อช่วงแสง กับ เขาเรียกอะไรนาข้าวข้าว ไม่ไวต่อช่วงแสงเนาะ หรือข้าวนาชลประทานส่วนใหญ่จะเรียกว่าข้าวนาชลประทาน นาปีเนี่ยจะเป็นข้าวนาน้ำฝนซะส่วนใหญ่
อืม
นะครับข้าวนาชลประทานเนี่ยก็จะเป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงอันนี้ก็จะ มีเกษตรกรที่ทำเมล็ดพันธุ์ซึ่งขึ้นอยู่กับ กองกองเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือศูนย์วิจัยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ที่ มีเกษตรกรที่ผลิตให้นะครับเราก็จะเอา เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เป็นหัวเชื้อพันธุ์ไปให้เกษตรกร ที่ขึ้นทะเบียน ในกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ปลูกอีกทีหนึ่งนะครับโดยมีนักวิชาการเข้าไปควบคุมดูแล
อืม
นะครับแล้วก็รับซื้อคืนมา
อืม
ขยายแล้วก็จำหน่ายให้เกษตรกรต่อไปครับ
อืม อย่างสองวันก่อนผม ผมเห็นข่าวชาวบ้านทะเลาะกับการไฟฟ้า ว่าเมื่อก่อนนาถนนเข้านาเขาไม่มีแสงไฟนีออนมาติดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วพอเอ่อมีไฟนีออนมาติดตอนกลางคืนเนี่ยนะ ข้าวเขา ไม่ออกรวง
อ๋อครับ
เพราะ เพราะมันได้แสงสว่างตลอดมันก็หากินมันไปเรื่อยๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับได้รับแสง ทั้งวันทั้งคืน ข้าว ข้าวจะออกออกดอก แต่สุกแก่ช้านะครับแล้วก็รวงไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าจะได้แสงเกิน
อืม อืม
เพราะว่าข้าวเนี่ยถ้าจะออกดอกในกลุ่มข้าวนาปีหรือข้าวไวต่อช่วงแสงเนี่ยจะต้องได้รับแสงสั้น ก็คือช่วงหน้าหนาว
อืม
ตอนเช้าเนี่ยอย่างเราจะไม่เห็นแสงพระอาทิตย์ใช่ไหมครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ย จะมืดเร็ว ช่วงนี้แหละเหมาะเหมาะสมสำหรับข้าวนาปีที่ออกดอก นะครับอันนี้คือธรรมชาติเขา สร้างสรรค์มาแล้วก็ให้ให้ให้มันเหมาะสมกับพืชหรือข้าว นะครับ
อืม เพราะนั้นเพราะนั้นเพราะนั้น ข้าวไวต่อช่วงแสงข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับชาวนาชีวิตเขาเป็นอย่างนี้เขาเขารู้เขาอยู่แล้ว
ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
อ่า มาเป็นปัญหาที่นักข่าวเนี่ยแหละอยากรู้
<laughs>
<laughs> เออเออ แล้วแล้วคุณสมัยวันนี้มีอะไรที่จะฝากไปถึง พี่น้องเกษตรกรชาวนาครับ
ครับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับกรมการข้าวเองก็มี หลากหลายสายพันธุ์นะครับทั้งข้าว ไวต่อช่วงแสงและก็ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงหรือนาชลประทานเนี่ยนะครับให้เกษตรกรได้เลือกใช้ไปปลูกนะครับให้เหมาะสมกับพื้นที่เหมาะสมกับช่วงอายุของการปลูกข้าวนะครับอย่างนาปีหรือข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงเราก็เลือกพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ อย่างในสมัยอดีต นาดอนเราก็จะปลูกข้าวอายุเบานะครับ นาพื้นที่ปานกลางเราก็ปลูกข้าวอายุปานกลางก็อายุการเก็บเกี่ยวก็เหมาะสมนะครับส่วนพื้นที่ลุ่มน้ำท่วมถึงหรือน้ำท่วมซ้ำซากนะครับ ก็เลือกใช้พันธุ์ข้าวอายุหนักซึ่งมีต้นสูงนะครับพอถึงระยะเวลาจะเก็บเกี่ยวน้ำก็ ลดลงพอดีก็เหมาะสมสำหรับในช่วงเก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นการเลือกใช้พันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับพื้นที่ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับนาปีนะครับถ้าใช้พันธุ์ข้าวไม่เหมาะสมก็จะเกิดปัญหา น้ำท่วม ข้าวผลผลิตเสียหายนะครับก็จะเกิดปัญหาต่อเกษตรกรนะครับว่าเลือกใช้พันธุ์ข้าวไม่เหมาะสมก็ทำให้คุณภาพข้าว ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยครับ
ครับนี่เป็นเรื่องของข้าว ไวแสงไวต่อช่วงแสง ในข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับเรามาขอความรู้จาก ท่านผู้เชี่ยวชาญสมหมาย แล้วก็ อีกสักพักหนึ่งอาจจะมาเอาความรู้เกี่ยวกับ เรื่องของต้องเอาพันธุ์ข้าวไทยเนี่ย ไปไว้ที่ขั้วโลกเนาะ
ครับ
เพื่อสร้างอาหารอนาคตเกิด มีปัญหาเกี่ยวกับข้าวตรงนี้ ก็เป็นอีกเรื่องที่ที่น่ารู้นะ
ครับ
ก็ฝากคุณสมหมายประสานไว้ด้วยนะ
ครับผม <laughs> ยินดีครับครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณมาก <laughs> ข้าวไทยสดใสซาบซาไม่ว่าวันนี้วันหน้าก็ยังมีอนาคต รู้ไหมข้าวไทยไม่มีหมด <laughs> รู้ไหมข้าวไทยไม่มีหมดเพราะอนาคตจะไปอยู่ขั้วโลกเหนือแล้วไงแต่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  แต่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 แสดงว่าข้าวไทยของเรามีอนาคตนี่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง